ตาแตก ส่องแฟชั่นชุดว่ายน้ำของ ดิว อริสรา บอกเลยว่าแซ่บซีสระเอแน่นอน เป็นอีกหนึ่งดาราสวยในวงการบันเทิง ที่ไม่ว่าจะหยิบจับชุดไหนมาใส่ก็ดูดีไปซะหมดสำหรับ ดิว อริสรา ที่เรียกได้ว่าเธอใส่ชุดแบบไหนก็ดูแอบซ่อนความเซ็กซี่ไว้ตลอด ขนาดชุดธรรมดาแต่ว่าดิวใส่ออกมาแล้วสวยชวนให้หนุ่มๆได้กดไลค์ และในแต่วันแต่ละลุคก็แทบจะไม่ซ้ำกันเลย และวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอทคอม ได้รวบรวมชุดว่ายน้ำของดิว อริสรา มาให้ได้ชั่วโมงกันจ้า ต้องบอกเลยว่าสวยแซ่บแถมยังสีสันสดใสสุดๆเหมาะกับช่วงซัมเมอร์นี้สุดๆ